นั่งกินอาหารฟังเพลงดูบรรยากาศชิวๆดนตรีจะเป็นแนวคันทรีสากลเพื่อชีวิตก็ได้ signature ของร้านตำเหล่ากุ้งสดโดนตีนมาร้านนี้ต้องโดนตีนเอาตีนไก่ไงครับพี่ สวัสดีครับร้านแซ่บนัวลาดหญ้าครับผม หลายๆคนคิดว่าร้านเราเปิดแค่เฉพาะกลางวันเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครัวปิดประมาณสามทุ่มครึ่งนั่งกันได้ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ดนตรีส่วนมากคือจะเป็นแนวคันทรีสากลแล้วก็เพื่อชีวิตก็ได้คือขอร้องได้หมดครับดนตรีจะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับนั่งกินอาหารฟังเพลงดูบรรยากาศชิวๆโซดาขวดสิบบาทน้ำแข็งถังละสิบบาท ตอนนี้มี signature ของร้านตำเหล่ากุ้งสดโดนตีนมาร้านนี้ต้องโดนตีนเอาตีนไก่ไงครับพี่ <laughs> มีตีนไก่ครับกุ้งสดคือตับปลาเจอตีนนะครับคือเหมือนในปลาแต่มีตีนขึ้นมาอะไรเงี้ยครับกับแกล้มก็มีเป็นพวกแหนมกระดูกอ่อนปลาแซลมอนซาซิมิต้มแซ่บตำข้าวโพดกุ้งสดอะไรคือได้ครับเมนูอ่าก็เยอะอยู่ครับลองมาดูหลายร้อยเมนูครับคือมากินนิดหน่อยก็ได้ครับทางร้านเราต้อนรับหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็มีเมนูคือเยอะครับต้องลองมาดูดูว่ามีแบบปลาเผามีของทะเลมีปลามีส้มตำมีทุกอย่างครับปูม้ากุ้งสดไหลแข็งทุกอย่างใครอยากดื่มก็มาดื่มได้มาคือราคาไม่แพงแน่นอน ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครัวปิดสามทุ่มครึ่งแต่นั่งต่อได้ยันห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนติดลมอะไรเงี้ยครับร้านเราไม่ได้เปิดแค่เฉพาะแค่กลางวันกลางคืนก็เปิดเราลองมาสัมผัสบรรยากาศกับอาหารรสชาติอาหารดีกว่าครับลองมาดูครับผมใครที่ยังไม่เคยมาตอนเย็นทางร้านลองมาดูครับยังไงก็ขอฝากร้านเล็กๆสักร้านนะขอบคุณครับผม